รถคุณนั้นต้องสะอาดสดใส เราเอาหัวใจใส่ไปกับรถคุณ บริการนั้นเรามีหลากหลาย รถมีปัญหามากมายเรานั้นก็เพราะแค่ให้ ฝากเอาไว้ข้างในหัวใจ ล้างรถเมื่อไหรได้โปรดคิดถึงเรา มันอาจจะเป็นแค่เพียงคำโฆษณาที่อยากให้คุณเข้ามาใช้บริการของเรา แต่ว่าเรานั้นไม่ได้อยากให้คุณคิดแบบนั้น อยากให้คุณมองว่าเรานั้นรักรถของคุณด้วยใจ เราคือ Promaker Car Care ที่ไม่ได้มี car care เพียงรูปแบบเดียว ถ้าอยากจะล้างให้ไวโปรดจงขับรถเข้าไปที่ Promakers Speed และถ้าวันไหนที่มีเวลา ให้คุณขับรถเข้าไป Promaker Plus เก็บรายละเอียดความสะอาดที่มีมากขึ้น Cleaning Plus by เรา และถ้าอยากรับบริการที่ครบครันครบถ้วนเกี่ยวกับการดูแลรถ Promaker Car Care ที่มีสาขามากมายขับรถเข้าไปได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเอ็มโปรเมเกอร์ครับผม
ตูนครับหมอเมเกอร์
วันนี้แปลกตานิดนึงครับผม เพราะว่าเจอผม วันนี้เราอยู่กับร้าน Car Care Promakers Speed ครับผม วันนี้มีผมสัมภาษณ์พี่ตูน เพราะว่ามันเป็นร้านของพี่ตูนในเครือนะครับ
ของบริษัท
ใช่ครับในเครือของพี่ตูนนะครับ
<laughs> ครับ
ทีนี้ผมมีความสงสัยข้อหนึ่งครับคุณตูนว่าจริงๆอ่ะพี่ตูนมาเปิดร้านตรงเนี้ยซึ่งมันห่างกับร้านของอีกสาขาหนึ่งที่เราสัมภาษณ์กันในคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวขึ้นให้ดูว่ามันที่เราสัมภาษณ์ตรงตลาดป้าคี
ครับ อ่า
ที่เนี่ยห่างกันไม่ถึง5 นาทีทำไมพี่ตูนถึงมาเปิดร้านแข่งกันเอง
ใช่ อ่าคำถามที่ดีมากนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเพื่อนๆดูคลิปที่แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีเปิดที่สาขาพันท้ายนรสิงห์เป็น
โอเค นะครับ
Promaker รูปแบบ car care อันนั้นจะเป็นครบวงจรเนาะแล้วก็มีห้องเคลือบแก้วด้วยนะครับแต่ว่าพอเราเปิดมาได้ไม่นานเนี่ยปรากฏว่าเพื่อนๆให้การตอบรับดีมากนะครับก็เข้ามาใช้บริการทุกวันนะเพราะเขาเปิดทุกวันเลย
โอ้โหแน่นทันยุนชาแน่นเลยครับแน่นมาก
แน่นแล้วมันก็เริ่มมีเสียงจากลูกค้าบางท่านเพื่อนๆบางท่านที่แบบมาแล้วไม่ค่อยได้ล้างบางทีเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงที่แบบ
ครับ
peak ๆเลยนะแบบว่าเข้ามาแล้วแบบไม่ได้ล้างอ่ะบางทีอาจจะต้องรอนานหลายชั่วโมงเงี้ยผมก็เลยคิดว่าอย่างนั้นเราต้องเริ่มมองหาพื้นที่ใหม่เพื่อที่จะมารองรับก็เลยขับรถอยู่แถวนี้เห็นว่ามันมีตรงที่ตลาดพันท้ายมาร์เก็ตนะครับเขาเริ่ม
ครับ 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 อ๋อนี่เลยตลาดนี่เลย
ทางเจ้าของตลาดเนี่ยเริ่มขึ้นโครงสร้างก็เลยลุยเลยก็คือทำเรื่องขอเช่าพื้นที่
ครับ ครับ
ก็เป็นที่มาว่าได้มาเปิดที่นี่
โอ
แต่ว่าเราจะเปิดเป็นรูปแบบ
้
speed นะครับที่ตลาดพันท้ายมาร์เก็ตเนี่ยจะไม่เหมือนตรงป้าคีก็คือจะไม่มีห้องเคลือบแก้ว
สปีด อืม อ่า
แล้วก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ ล้างดูดฝุ่น200 บาท
ถูกกว่า
ถูกกว่า 50บาท
เอาถูกกว่าที่นู่นอ๋อ
แล้วก็พวกไซส์กลางจะอยู่ที่250
ทำไมถึงถูกกว่า
ถ้าเคยดูคลิปก่อนหน้านี้เราจะบอกว่าขั้นตอนมันจะต่างกันอาจไม่มีเปิดฝากระโปรง
ครับ ครับ
ไม่มีเปิดถังน้ำมัน
ครับ
แล้วก็พวกแปรงต่างๆเนี่ยก็จะลดบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไป
ครับผม
นะครับส่วนเวลาเช็ดรถเนี่ยก็จะใช้น้ำยาลงเฉพาะที่กระจก
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ process นี้มันจบไวกว่า
ตัดขั้นตอนต่างๆบางรายการที่ไม่จำเป็นออก
ถูกต้องสะอาดเหมือนกัน
อ่า ครับ
ผ้า7สี7ส่วนเหมือนกันน้ำยาใช้เหมือนกับ Promaker Car Care
QC เหมือนกันด้วย
QC เหมือนกันมีหักล้อมีไฟฉายส่องเก็บงานเหมือนกันนะครับแต่ว่าเพื่อนๆจะได้ความที่สะดวกรวดเร็วกว่านะครับ
เหมือนกัน ครับ ครับ ผมเห็นลูกค้าแถวเนี้ยหมู่บ้านเยอะด้วยผมรู้สึกว่าลูกค้าที่ไปใช้บริการที่นู่นน่ะไม่ต้องขับรถไกล
ใช่ ใช่
อยู่แถวเนี้ยใกล้ๆขับรถมาจอดแล้วก็กลับไปที่บ้านได้เลยสะดวกกว่า
ใช่ ถึงมันจะห่างกันไม่ไกลครับประมาณไม่ถึง2กิโลแต่ว่ากลุ่มตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนๆที่อยู่หมู่บ้านแถวนี้
ครับ ครับ
อาจจะมีบางท่านที่อยู่ตรงป้าคี
ครับ
แล้วก็อยู่แถวนี้อาจจะมีสะดวกมากขึ้นถ้าเป็นงานใหญ่งาน
ครับ ครับ
detail พวกเก็บภาพลบรอยต่างๆหรือเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกก็คือไปที่ป้าคี
ครับ ครับ
พอรถเคลียร์สะอาดแล้วเนี่ยบางทีเพื่อนๆเขาก็ตรงนั้นคนเยอะก็ขับเลยนิดเดียวก็มาที่นี่ได้เลยก็จะสะดวก
ครับ จุดแข็งที่แตกต่างจากสาขาป้าคีของที่นี่คืออะไรทำไมลูกค้าจะต้องมาใช้บริการที่นี่
ถ้าที่นี่หนึ่งก็คือเรื่องความสะดวกรวดเร็วนะแล้วก็เรื่องของราคาที่ถูกกว่าอย่าง50
ครับ
บาทนะครับเพราะขั้นตอนมันก็ตัดบางอย่างออกไปถ้าเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยจะสะดวกก็เพราะว่ามีตลาดมีของกิน้
ครับ ครับ โอ ครับผม
มี CJ มอมีหมูกระทะแชมป์อันนี้เจ้าดังนะครับมีคลินิก
ครับ ครับ
มีสะดวกซักร้านขายพวก pet shop มีร้านขายยาด้วย
คือมาจอดเนี่ยครบวงจรเลยไปทำอย่างอื่นได้เอารถทิ้งไว้ร้านกับเราแล้วก็เราจะไปร้านขายยาจะไปกินหมูกระทะจะไปจ่ายตลาดได้หมดเลยใช่ครับ
ทำอย่างอื่นได้ ใช่ ใช่เดินไปจ่ายตลาดได้เลย
ใช่ครับ
เพื่อนๆจะสะดวกแล้วก็เปิดปิดจะไม่เหมือนที่ป้าคีที่ป้าคีเราเปิด
โอ้
7 โมงปิดทุ่มหนึ่ง
อ้าว
ที่นี่เราเปิด 8 โมงครึ่งปิด 2 ทุ่มครึ่ง
โอ้คนที่แบบหารถล้างดึกๆเนี่ยมาที่นี่เลย
ถูกต้องเพราะเราเจอปัญหาว่าทุ่มหนึ่งเนี่ยลูกค้าบางทีไปถึงปุ๊บป้าคีปิดละ
2ทุ่มยังทันอยู่ เลิกงานกลับถึงบ้านทุ่มกว่าไม่มีที่ล้างรถแล้วปิดทุกร้าน
เลี้ยวมานี่เลย
พันท้ายไม่มีร้านล้างรถเลย
เลี้ยวมานี่เลย
ที่นี่เลยยังเปิด2 ทุ่มครึ่งยังเป็นที่เดียวที่เปิด2 ทุ่มครึ่งโอ้เยี่ยมมากเลยครับ
ใช่เปิดทุกวันเหมือนเดิมตามคอนเซปต์เรา
ครับผม
นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่อยู่แถวทางแสมดำทางพันท้ายนะครับทางมหาชัยลองแวะเวียนเข้ามาครับ
แล้วโปรโมชั่นล่ะครับที่นี่มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษกว่าที่อื่นไหม
เนาะเดี๋ยวจะมีโปรบุฟเฟ่ช่วงหน้าฝน
อืม
แล้วก็จะมีพวกแม็กควายออโต้ครีมพวกงานเคลือบสีต่างๆมารองรับอยู่แล้วยังไงก็ฝากติดตามลองเข้ามาสอบถามที่หน้างาน
ครับ ครับ
นะครับ
สุดท้ายคุณตูนอยากฝากอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
จริงๆก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่มาใช้บริการตั้งแต่ที่ป้าคีแล้วแหละ
ครับ
นะครับมากันอย่างเนืองแน่นจนทำให้ที่นี่เกิดขึ้นต้องขอบคุณจริงๆยังไงก็ฝากถ้า happy กับที่ป้าคียังไงก็ลองมาให้โอกาสทางสาขาตลาดพันท้ายมาร์เก็ตที่นี่ด้วยครับ
แต่เหมือนว่าคุ้นๆว่าจะมีใกล้ๆนี่อีกสาขาหนึ่งหรือเปล่าครับ
อุบไว้ก่อนเดี๋ยวจะเปิดเร็วๆนี้อีกเหมือนกัน
โอ้ ไม่เร็วแล้วครับ ไม่เร็วแล้วครับอีกแป๊บเดียวจะเปิดแล้วครับ
แสมดำหรือฝากติดตาม
ครับผม
ที่แสมดำจะมีเปิดอีก
โอ้นี่ก็คือใกล้กันหมดเลยคุณตูนเปิด
ว่าเราเปิดเป็นสามเหลี่ยม
โอ้ห่างกันไม่เกิน5 นาที
ทุกที่ห่างกันไม่เกิน5 นาที
ฉะนั้นลูกค้าไม่ว่าจะไปสาขาไหนมาสาขานี้แน่น
ก็เจอเราเจอหนีเราไม่พ้นไปไหนก็เจอเราใช่ใช่
แน่น สักทีนะครับ ถ้างั้นไม่ต้องห่วงครับว่าทุกทีมงานเราค่อนข้างเยอะเราดูแลลูกค้าอย่างดีครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณตูนนะครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าของสาขา
ขอบคุณเช่นกัน
ตลาดพันท้ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปพบกับสาขาต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับ เขินๆเนี่ยเนาะสัมภาษณ์กันเองเนาะ
ครับผม ใช่ครับสัมภาษณ์มันเขินพี่ตูนเพราะว่าปกติเคยจะดูคุณตูนสัมภาษณ์ผู้ประกอบการวันนี้ต้องมาสัมภาษณ์คุณตูนเจ้าของร้านเอง
เออโอเค
นะครับ
นะ
งั้นเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับจากคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราคือ Promaker Car Care ที่ไม่ได้มี car care เพียงรูปแบบเดียวถ้าอยากจะล้างให้ไวโปรดจงขับรถเข้าไปที่ Promakers Speed และถ้าวันไหนที่มีเวลา ให้คุณขับรถเข้าไป Promaker Plus เก็บรายละเอียดความสะอาดที่มีมากขึ้นคลินิก